สวัสดีค่ะ ฝนสุธิดาค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเป็น BA ขายเครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งค่ะ ตอนนี้เรื่องใกล้ตัวเลยก็คือเรื่องบูลลี่ การบูลลี่กัน รู้ไหมการบูลลี่ที่รู้สึกว่าเจ็บใจและเสียใจที่สุดคือเกิดจากการบูลลี่จากคนใกล้ตัว อย่างเช่นครอบครัวเพื่อนหรือแม้กระทั่งคนรัก ยกตัวอย่างเลยที่โดนบูลลี่บ่อยๆก็คือเรื่องฟันเหยิน เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นคนที่ฟันเหยินมาก แล้วก็คือ จะโดนล้อตั้งแต่เด็กๆก็คืออีเหยิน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 ใช่ไหมแต่พอ จัดฟันปุ๊บเรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นฟันเราก็ไม่ได้เหยินแล้ว แล้วอีกอย่างอ่ะเป็นคนอ่ะชอบยิ้มเห็นฟันตั้งแต่แบบยังไม่ได้จัดฟัน แต่ว่ายังมีความรู้สึกว่าทำไมเพื่อนๆทำไมแบบ คนรอบตัวถึงยังเรียกเหยินเหยินอยู่บางทีแบบเหยิน เหยินเหยินเหยินนี่เลยรู้สึกว่า เธออย่าไปขุดเอาปมด้อยของคนอื่นนะมาพูดล้อเล่นถึงแม้บางทีเราจะสนิทกันนะแต่เราต้องรู้สึกว่า เรื่องบางเรื่องอ่ะเขาอาจจะเซนซิทีฟก็ได้ อาจจะเรียกชื่อก็ได้หรือว่าเรียกมึงเรียกกูเงี้ยโอเคมากเลยจิกอีอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าขุดปมด้อยขึ้นมา เพราะรู้สึกแบบว่ามันเหมือนเป็นการแบบไม่ได้แซวกันแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นการแบบ บูลลี่เอาปมด้อยคนอื่นมาพูดอ่ะ จริงๆมันมีคำหลายๆคำอ่ะที่เรียกได้นะแต่ถ้าเป็นนิสัยส่วนตัวคือจะไม่ยอมนะไม่ยอมคนคือถ้าใครบูลลี่มานี่บูลลี่กลับแสดงให้เขารู้ว่าเราไม่ชอบสิ่งที่เขาเรียกเราเราก็จะทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบเหมือนกันคือบอกให้เขารู้ว่าเธออย่ามาเรียกฉันแบบนี้นะ ฉันไม่ยอมเพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เลิกบูลลี่กันได้แล้วเนาะ นิสัยบูลลี่หรือว่ากดคนอื่นให้มันต่ำกว่าตัวเองหรือว่ากดปมด้อยของตัวเองลงมาอย่าทำนะคะมันไม่ใช่ไม่ดี ไม่น่ารักเลย นัทมาฟังพอดแคสต์ Real Talk Real Life Real Experience